Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Herb Story by อภัยภูเบศรในเทปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องสมุนไพรกับ PM2.5 ค่ะ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเริ่มได้ยินข่าวหรือว่าเช็คจากแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเห็นว่าเจ้า PM2.5 กลับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเอ๊ะสมุนไพรอะไรที่ควรจะนำมาใช้ทั้งการป้องกันหรือว่าบรรเทาอาการที่เกิดจากการได้รับ PM2.5 แล้วทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจนะคะ PM2.5 เนี่ยเป็นฝุ่นขนาดเล็กมากที่สามารถไปได้จนถึงปอดแล้วก็ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่จะนำมาเสนอในครั้งนี้ค่ะ ห้า ชนิดเนี่ยหลักๆคือไปออกฤทธิ์ที่ปอดแล้วก็ช่วยเรื่องของระบบหลอดเลือดและหัวใจค่ะ ชนิดแรกก็คือหญ้าดอกขาวนะคะ หมอพื้นบ้านบอกว่าหญ้าดอกขาวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้ล้างปอดฟอกปอด คือไม่ได้หมายความว่าปอดเสียแล้วใช้นะคะคำว่าล้างปอดฟอกปอดหมายถึงทำให้ปอดมีความสะอาด ซึ่งในปัจจุบันหญ้าดอกขาวเป็นสมุนไพรที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ ในข้อบ่งใช้ที่ช่วยในเรื่องของการอดบุหรี่ได้นะคะ ทีนี้มันก็มีการศึกษาวิจัยที่น่าสนใจค่ะว่าสารที่อยู่ในหญ้าดอกขาวเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟลาโวนอยด์หรือเทอร์ปีนอยด์เนี่ยก็มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดการอักเสบเพราะฉะนั้นถ้าปอดเราได้รับการอักเสบจาก PM2.5 เนี่ยก็จะช่วยเยียวยาได้ซึ่งก็มีงานวิจัยว่าหญ้าดอกขาวเนี่ยช่วยลดปริมาณก๊าซพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ที่คั่งค้างในปอด ซึ่งก๊าซเนี่ยนอกเหนือจากที่ได้รับจากบุหรี่แล้วก็ได้รับจากไอเสียรถยนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังศึกษาพบว่ามันมีฤทธิ์ยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งปอด แล้วก็ปรับปรุงเนื้อเยื่อของทางเดินหายใจจากการที่ได้รับสารนิโคตินเป็นเวลานานๆได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ที่เวลาการใช้หญ้าดอกขาวเนี่ยถึงแม้ในปัจจุบันผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับปอดของหญ้าดอกขาวเนี่ยจะยังเป็นการศึกษาวิจัยในระดับหลอดและสัตว์ทดลองนะคะ แต่ด้วยประสบการณ์การใช้ของหมอพื้นบ้านเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะประยุกต์นำหญ้าดอกขาวเนี่ยมาใช้ได้นะคะ อย่างในผู้ป่วยที่เวลาสูดเอา PM2.5 เข้าไปแล้วมีอาการไอ มีจับหอบหรือว่าเกิดหลอดลมอักเสบพวกนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเอาชาชงหญ้าดอกขาวเนี่ยนะคะ ซึ่งมีอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ครั้งละ สอง กรัมเนี่ยชงกับน้ำร้อนกินวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ซึ่งตัวหญ้าดอกขาวเนี่ยมีการศึกษาวิจัยนะคะ ว่าสามารถรับประทานติดต่อกันได้นานถึง หก เดือนก็มีความปลอดภัย แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าหญ้าดอกขาวเองเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงนะคะ ซึ่งจำเป็นจะต้องระวังในผู้ป่วยโรคหัวใจ หรือคนที่มีการทำงานของไตที่ผิดปกติไปแล้วนะคะ อาการข้างเคียงที่อาจจะพบได้ก็พวกปากแห้งคอแห้งนะคะ ในสมุนไพรชนิดที่สองก็คือขมิ้นชัน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าขมิ้นชันเนี่ยมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอีด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็การที่ระบบทางเดินหายใจหลอดเลือดของเราเนี่ยสัมผัสกับ PM2.5 ห้า ก็ทำให้มีภาวะอนุมูลอิสระที่มากเกิน เพราะฉะนั้นการกินขมิ้นชันเนี่ยก็จะมีประโยชน์ การศึกษาวิจัยมีการทำเรื่องของขมิ้นชันเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะคะ ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศเนี่ยพบว่าสารที่เป็นสารสำคัญในขมิ้นชันคือเคอร์คูมินเนี่ยนะคะ สามารถปกป้องระบบทางเดินหายใจและหลอดเลือดหัวใจของหนูทดลองที่ได้รับฝุ่นควันที่เกิดจากการเผาไหม้ของน้ำมันดีเซลซ้ำๆกันเนี่ยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญของ PM2.5 นะคะต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่าเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยก็มีอีกการศึกษาหนึ่งเขาเอาเซลล์หลอดเลือดฝอยของมนุษย์ไปสัมผัสกับ PM2.5 แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ขมิ้นชันเข้าไป ก็พบว่าขมิ้นชันเนี่ยมันช่วยลดการอักเสบได้ดี แล้วก็ทำให้ตัวเซลล์หลอดเลือดฝอยของมนุษย์เนี่ยกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นเองเนี่ยยังมีงานศึกษาวิจัยถึงประโยชน์ของขมิ้นชันต่อมลพิษทางอากาศเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเคอร์คูมินหรือว่าสารสำคัญในขมิ้นเนี่ยช่วยปกป้องตับจากพิษของอาร์เซนิก ซึ่งเป็นโลหะหนักที่เราก็พบใน PM2.5 นะคะ แล้วก็ไปช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งปอดด้วยการทำให้เกิดการตายของเซลล์ แล้วก็มีงานตีพิมพ์ในวารสารในช่วงที่หลายประเทศมีปัญหามลภาวะทางอากาศเนี่ยค่ะ เขาก็แนะนำนะคะว่าควรจะบริโภคเคอร์คูมินจากขมิ้นชันก็จะช่วยลดปัญหาของระบบทางเดินหายใจไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ขมิ้นชันเนี่ยซึ่งมีหลักฐานยืนยันถึงแม้จะเป็นในระดับสัตว์ทดลองหรือว่าหลอดทดลองเนี่ยแต่ว่าขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีแล้วก็มีความปลอดภัยสูงพอสมควรก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้นะคะ อย่างคนที่มีภูมิแพ้อากาศในช่วงเช้าๆแล้วพอสัมผัสกับช่วงที่มีฝุ่นมากๆแล้วมีอาการน้ำมูกไหลพวกนี้ก็สามารถรับประทานขมิ้นชันได้นะคะ แต่ขมิ้นชันมีข้อห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีท่อน้ำดีอุดตัน เพราะว่าขมิ้นชันจะไปเพิ่มการหลั่งของน้ำดี แล้วก็ในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยก็เป็นข้อห้ามนะคะ ส่วนในเรื่องของผู้ป่วยที่ตัดถุงน้ำดีออกแล้วเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ขมิ้นชันได้อย่างปลอดภัยนะคะ ชนิดที่สามก็คือรางจืดค่ะ รางจืดเองเนี่ยเราเรียกกันว่าเป็นสมุนไพรที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการล้างพิษ ทีนี้ถ้าท่านฟังข่าวเนี่ยท่านก็จะได้ยินว่าในฝุ่นละออง PM2.5 ที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันจะมีการจับของพวกโลหะหนักที่สำคัญสำคัญหลายชนิด เช่นสารหนูซีลีเนียมและแคดเมียมนะคะ ซึ่งสารสกัดรางจืดเนี่ยมีผลงานวิจัยว่าช่วยต้านพิษของสารหนู รวมทั้งป้องกันความเป็นพิษต่อตับและไตจากการสัมผัสกับแคดเมียม รวมทั้งลดพิษของตะกั่วได้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวรางจืดก็เป็นสมุนไพรที่น่าจะนำมาใช้ได้นะคะ ในช่วงที่มี PM2.5 มากๆเลยเนี่ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ไม่แนะนำที่จะให้กินรางจืดติดต่อกันตลอดทั้ง สาม เดือน สี่ เดือนในช่วงที่มี PM2.5 นะคะ ก็ควรจะใช้ในลักษณะที่เดือนละ สองถึงสาม วันนะคะ กินได้ทั้งในรูปแบบของชาชง หรือว่าแคปซูล หรือแม้กระทั่งที่จะใช้ใบของรางจืดเนี่ยมาต้มกินก็ได้นะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระวังคือรางจืดเองเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นคือไปลดความร้อนในร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยบริโภครางจืดมากๆแล้วเนี่ยมีมือเท้าชาหรือรู้สึกหนาวเนี่ยพวกนี้อาจจะต้องแสดงให้เห็นว่าร่างกายเนี่ยขาดความสมดุลคือร่างกายมีความเย็นมากเกินไปก็หยุดรางจืดแล้วก็อย่าทานในปริมาณที่มากเกินไปนะคะชนิดที่สี่ก็คือมะขามป้อมค่ะมะขามป้อมเองเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีค่ะว่าช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการไอแต่อย่างไรก็ตามก็มีงานศึกษาวิจัยว่าในหนูที่กินมะขามป้อมเนี่ยจะช่วยลดผลกระทบจากก๊าซพิษซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของ PM2.5 เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวมะขามป้อมเองโดยเฉพาะมะขามป้อมไทยเนี่ยก็จะมีสารโพลีฟีนอลที่สูงแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะเริ่มเห็นมะขามป้อมในท้องตลาดแล้วนะคะก็สามารถที่ซื้อมาต้มน้ำชงดื่มนะคะทำให้ชุ่มคอปรุงเป็นน้ำดื่มได้หรือจะบริโภคเป็นชาชงอันนี้ก็สามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้กันได้ค่ะและชนิดสุดท้ายก็คือฟ้าทลายโจรนะคะซึ่งเรารู้จักกันดีโดยเฉพาะในช่วงของโควิดเลยค่ะฟ้าทลายโจรท่านผู้ฟังคงทราบว่าไม่ได้ใช้แค่รักษาอาการในระบบทางเดินหายใจนะคะแต่ว่ายังช่วยเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะทีนี้ในช่วงที่มีปริมาณของ PM2.5 เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะคะหลายท่านที่มีภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดการกำเริบของพวกโรคในระบบทางเดินหายใจนะคะไม่ว่าจะเป็นไอเจ็บคอเป็นหวัดพวกนี้ถ้ามีอาการคล้ายกับหวัดคือเจ็บคอน้ำมูกไหลพวกนี้ก็ใช้ฟ้าทลายโจรได้ขนาดก็ใช้ครั้งละ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม กรัมวันละสี่ครั้งหลังอาหารและก่อนนอนนะคะฟ้าทลายโจรเนี่ยไม่เหมือนยาต้านจุลชีพที่จะต้องกินต่อเนื่องนะคะคือหายแล้วก็หยุดได้ค่ะแล้วก็ใช้ห่างกันทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงหายแล้วหยุดแต่ว่าถ้าทานติดต่อกันสามวันแล้วไม่ดีขึ้นก็ควรจะต้องไปพบแพทย์นะคะฟ้าทลายโจรเองเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยสูงแต่ว่ายังมีข้อมูลที่ไม่ชัดเจนที่จะใช้ในหญิงตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นหญิงตั้งครรภ์ก็ควรจะหลีกเลี่ยงฟ้าทลายโจรนะคะสำหรับวันนี้เองเนี่ยสมุนไพรที่ท่านจะนำไปใช้นะคะก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าให้เลือกสมุนไพรที่ท่านหาได้ง่ายไม่ต้องเสียสตางค์มากแล้วก็ใช้ในลักษณะที่ว่ามีอาการแล้วค่อยใช้กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือใช้เพื่อล้างพิษแต่ว่าไม่ใช้นานนะคะอย่างเช่นรางจืดเนี่ยเดือนหนึ่งกิน หนึ่งถึงสอง วันนะคะไม่เกินสามวันก็จะเป็นประโยชน์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.